เอาล่ะไปที่นางเอกสาวสวยคนหนึ่งคิมคิมเบอรี่ยิ้มไม่หุบเลย เพราะว่าหวานใจคุณเจษเนี่ยถอยรถยุโรปออกมา ถอยออกมาปุ๊บ
ให้เลยเหรอ
ถอยมาขับเอง
อ๋อ
แต่ที่หวานแหววก็คือว่าเนี่ยให้คิมเบอรี่เนี่ยเป็นนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถหรือยังก็ต้องถามสักนิดนึง
ไปสวีทฮ่องกงด้วยนะล่าสุด
เออ
ใช่ไปฮ่องกงไปสงกรานต์แต่ว่าก็ไปได้ไปทำบุญที่นู่นด้วย แล้วก็ได้ไปกินเที่ยวเล่นช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามภาษา
ทริปนี้ประทับใจอะไรบ้างครับคิมครับ
ประทับใจอะไรเหรอคะ ได้ช็อปค่ะ
<laughs>
มีซื้อของให้กันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ยังไม่มีเรื่องโอกาสอะไร
พี่ถามหน่อยนะส่วนเห็นพี่เจซื้อรถใหม่เนาะ
ว่าไง
ใช่ใช่ค่ะเมื่อวานเลยค่ะ
แล้วเราก็เราก็เปิดนั่งคนแรกเลยอย่างนี้
ประเดิม
ประเดิม
ก็จริงๆแล้วคือให้พ่อกับแม่ไปด้วยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนของพี่เจษนั่งอยู่ในรถด้วย ใช
รถซื้อ่มารถอะไรคะบอกได้ไหม
เป็นเป็นรถเอ่มรถยุโรปเนี่ยแหละค่ะ อืม
รถใหม่นั่งสบายไหมครับ
นั่งสบายมากค่ะ
เดี๋ยวจะมีวางทริปพารถอ่าให้รถขับไปเที่ยวไหนได้ไหมครับพิม
ค่ะตอนนี้ยังเลยค่ะ เพราะว่าก็ถ่ายละครของพี่เจษเนี่ยแหละเออ
เออ
อย่างนี้เขาต้องไปรับไปส่งด้วยไหมคะเป็นผู้จัดด้วยรับส่งด้วย
ไม่ไม่อะค่ะ เพราะว่าเขาไปสายได้เราอะต้องไปเช้า